ตรงนี้แหละ โอเค
วันนี้ป้าแตนพร้อมลูกชายนะครับ ชายคนหล่อป้าแตนมาด้วยนะมาร่วมบุญด้วยวันนี้ หลอกกว่าลุงพลหลอกกว่าผู้ใหญ่หลอกกว่าพ่อแล้วก็ลูกชายป้าแตนนี่แหละครับ ใช่ไหมครับคุณพ่อ ครับครับเราก็ตามสังขารตามอายุนะพ่อเนาะครับ ถ้าสมัยหนุ่มๆพ่อแล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับที่เป็น เอฟ โฟ นะพ่อเนาะ ขออนุญาตบอกบุญนะคุณพ่อวันที่ยี่สิบห้าวัดพระครูบุญกฐินเหมือนกันนะครับ ครับ เชิญคุณพ่อร่วมบุญด้วยกันนะครับ ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบสี่ตั้งกองบุญยี่สิบห้าก็ถวายครับแล้วก็เรียนเชิญคุณพ่อร่วมกันกับป้าสรศิลานะครับไป ครับครับ วัดศรีสะอาด บ้านพลไทยนะครับท่านพระครูจันทสารธรรมคุณ
มันต้องผ่านไปก่อน
เจ้าคณะตำบลดงมะทองนะครับ
ผ่านไปห้านาที แล้วมันจะย้อนหลัง อ่า ถ้าเรากดตอนนี้มันก็จะได้แค่
บุรุษผู้ใดไปต่อเติมไปว่าดงมะทองเหนือว่าสันเลยผมก็ไม่เคยได้ยินจากทีเลยนะครับ
มันต้องย้อนหลังเข้าใจไหม มันต้องย้อนเหตุการณ์มาตั้งแต่ห้านาที
ดงมะทองเหนือนะไอ้ ท่านจนูอาจารย์นูเป็นคนต่อเติมไปเพื่อนมานั้น ปกติได้มีดงมะทองใต้ดงมะทองนะครับนะ อ่ะเสร็จแล้วปิดบาทเลยนะครับ เสร็จแล้วปิดบาทตอนนี้ก็เจ็ดโมงสิบห้านาทีนะครับเนาะ เสียงแหบแห้งจักหน่อยนะพอเด้อเมื่อคืน ไม่ได้ร้องเพลงครับใช้เสียงเยอะเมื่อคืน เลิกห้าทุ่มนะครับอยู่ต่ออีกวันตีหนึ่งผมก็ไม่ได้อยู่กับเขาเมื่อคืน ของท่านใดก็บอก โยมไปเลยครับ ว่าท่านใด เอาขอให้ภาษายกบาทใส่กันนะครับขอให้ภาษาอีกหน่อยแล้วปิดบาทยกบาทใส่กัน
หัว หัวฟาดมะละกอหลายรอบแล้ว
ครับ
อ๋อ
ทีแรกผมว่าจะนั่งใกล้พ่อวัดสักหน่อยเป็นลูกชายป้าแตนมาไม่กล้านั่งใกล้เลยทีนี้ หล่อมากเลยนะครับ
มีเก้าอี้นั่งด้วยโอ้สาวๆ จริงเหรอ
มาวัฒนธรรมเนี่ย อยู่อยู่บ่ พี่สำเนียง
รถแห่เดินหน้าเร็วๆอีกนิดนึงครับรถแห่ครับ ครับโอเคครับ
ขบวนแห่กฐินนะฮะก็นู่นนะยาวไปจนถึง สามแยกบ้านสรศรีนะฮะ โอ้โอ้โอ้ วู้ โอ้ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงบ้านโรงโรงเรียนบ้านสรศรีนะครับผม
ที่เธอมา บอกไม่รัก จีรังเสียงแต่ผู้กินไว้สนิทสุดจนทันทีเจ้าสุขีส่วนที่นี้ต้องจำสวงตอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกมาเป็นสักขี ว่าผู้แพ้รักยังตระหนักในความหวังดี สละแล้วจากนี้บุญไม่มีขอนี้จากไกลใจดอกน้อยที่เป็นพ้อยเก่าหักใจดอกน้อยที่เป็นพ้อยเอาพาตังประมาณที่จับเอาฟ้าครั้งทั้งคืนมาสิเป็นผ่านมาสวงใจบ่ได้ไพ่ตลอดทุกปีพอมาเฮ บ่แล้วเพื่อนหา
เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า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 
เอาแต่ออนซ่อนผู้บ่าวได้ใส่เสื้อสีสิวสีแดงดีครับ กอดแบบก็ถาม อ้อยครับบอดน้ำกันยาวๆครับวันนี้สามชั่วโมงเต็มๆครับกับทีมงานรถแห่เอกชัย
เอายาวพี่น้องยา ว เอาน้องน้ำมนต์
ธนพลสาวขึ้นโดยกับ
บอลเร็วน้องน้ำมนต์
ป้อมหนึ่งฤทัยสายรักมุกินุนเชื้อทอง
เอามาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาแฮงกองไอ้น้ำกันเด้อ
พอสองจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอพบหน้าถึงพอสองเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันในสัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำพาความรักไป อย่าพอสอนายอยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอ้ายยังคงมัน คำสัญญาที่มีต่อกัน เพื่อเจ้าเท่านั้นอ้ายยังบ่ลืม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 แต่ต้องลืมเห็นภาพเธอกับเขายังดูยอมเย้าเรายังแค่กันมา
ได้ได้
แต่บอกว่าทำไมเจ้าลืมสัญญา
รถแห่มอส
เป็นสองตา
มิวสิก
ลา แล้วคนหน้า สัญญา บอกที่มาไก่ที่น้ำเสียงที่อยู่ในห้องกันจากนั้นให้มันโทรหาให้บักสหาตัวเองเป็นไอมันจะซ่อนเอาไว้น้ำเป็นทีแม่นทีมีโทรเอาเขาเจ้านั้นตีก็ไอบ่มี ยืนร้องไห้แทบบ่ออกเมื่อเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสายมันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้อ้ายมาเพื่อบอกลาสันบอกสมัยว่าเจ้าแฟนอายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้ที่บอกมีไผให้มันเสียเวลา ก็แค่ติดต่อที่จะรัก
ของพี่หนักจะยกยังไง
สิมีไผน้องมาช่วยคอยซับน้ำตาแก้นอนภาวะที่ลา
ไม่ได้ยกไม่ได้
ครับสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะครับที่ร่วมบุญ
ตัว ใจอภ
คุณแม่อมรา กับไปต้นป้าแตนนะครับ ป้าแจกต้นให้นะครับ
พ่อสอนที่บทเรียน
แม่ร่วมบุญด้วย
พ่อสอนที่บทเรียนแก่แค่
ต้นครับแจกต้นแจกต้นให้หน่อยครับ
สารมาคดีบ่มีมือสิหวยขึ้นพอจุดนี้จาก
สาธุบุญกับคุณแม่อมราด้วยนะครับที่ร่วมบุญ
เออ
ขาลงแห่งแห่งใจอายแห่งใจ อาย
มวนพี่น้องมวนข้างหลังมวนบ่ข้างหลังมวนบ่ ขอเสียงคนมวนเลยเร็ว
ต้องอดซ่อนกล้องมันซะแม่นหลายโตจักสิยิ้มใส่กล้องไหนแน่ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณหลายๆครับบุญคุณเอวลอยครับ
ขอบคุณพี่ชายนะครับสท
เพิ่นว่าบุญคุณบ่บุญ
มนตรีศรีชัยนะครับ
แม่ก็บ่สู้บุญคุณเอวลอยว่าซั่นว่า
มาแต่เมื่อคืนยังไม่กลับเลย อิ่มบุญเต็มที่ครับวันนี้พี่ชายท่านสท
อยู่ทางไหนเนาะผู้สาวเอวลอยเนาะ
มนตรีศรีชัย ขอขอบคุณกลุ่ม แม่บ้านนะครับนางรำหลายๆหมู่บ้านนะครับสี่หมู่ที่แปด
มา
สองสี่หมู่สิบสาม
สิแทงขาอ่อน
บ้านโนนไทยหมู่หนึ่งบ้านท่างามหมู่เก้า
สาวคนสวยแต่ว่าคนสวยวัน
บ้านโพศิลาหมู่สามและบ้านว่านหมู่ห้านะครับ
พี่สาวคนสวยแต่หัน
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ความร่วมมือ
อ่อนเป็นหนุ่มตามาบ่ตาอ่อนหน้าทำงานเขาจนพอแล้วแต่อายสมอย
วันนี้มีแต่คนสวยๆนะพ่อพ่อเนาะ
ผู้ใดสิว่าข่าวหาว่าบ่เรียบร้อย
เอาขอเสียงคนสวยหน่อยเร็
คน
ว
เอวลอย
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆที่ไอ้มองนั้นเกินความจำเป็นเป็นห่วงเสนอเย็นย่านหนาวสั่นเป็นหวานใจใจ มีน้ำใจเปิดโปงผิวในโลกาช่วยชีวิตให้มีชีวาบำรุงสายตาคนยากไร้ บ่แม่นหัวงูหลวงกับศัตรูด้านใจแค่มองก็เป็นกระใสเสริมแอนให้ใจอยู่สู่ทาง บ่ฝัน บ่คิดบ่ฝันเบาแรงหลายคืออายคืออายสาวคนไทยเป็นไงห่างเป็นทางทางขยางเป็น ยางเป็นคือเห็นอายบ่แม่นคน บ่แม่นคนคือเห็นอายบ่แม่นคน เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เฮ้ยยา เฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยยา
โลกนี้ใจอุ่นเพราะว่ามีคุณอยากถือคอยขอฟังสาวเอวลอยที่เจ้าแก่คุณเป็นบุญตา เคยคนที่อ้ายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโศกาถึงใจไม่ลืมปัญหาวันละเวลา
มีแต่คนญี่ปุ่นทั้งนั้นเนี่ยมันมีแต่คนที่กันนะ พ่อเป็นกับพ่อนะพี่น้องเออ อย่าพ่อดีว่าพ่อดีว่าอย่างพ่อมันโอ้ยแต่คนญี่ปุ่นทั้งนั้นเนี่ย
เขาพวงเขาปองลายระวังทาง ระวังทางเขาปองลายระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอารถน้ำครับรอก่อนรถน้ำรถน้ำรอหน่อยนะครับรถน้ำรอหน่อยนะครับ
ผู้สาวหมวกขาว
อ่าใครต้องการน้ำนะต้องการน้ำด้านนี้เลยนะครับ
ไอ้คนกะงามป้อนกะงามเป็นตะออนซ่อนให้
ดูแลทีมงานเราด้วยนะครับ ดูแลทีมงานเราด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แม่
อาบวนออกมวนเลยพี่น้องเลย เราจะตั้งขบวนกันหน้าวัดนะครับช่วงนี้ม้วนไปเรื่อยๆครับม้วนไปเรื่อยๆถึงหน้าวัดไปเราค่อยว่ากัน